โรงเรียนเตรียมความพร้อมเปิดเรียน 1 พฤศจิกายนนี้ ทหารเร่งช่วยเหลือทำความสะอาดโรงเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมเปิดเรียนในวันที่ 1 พฤศจิกายน หลังปิดเรียนมายาวนานจากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 วันนี้ที่โรงเรียนบ่อทองวิทยาหมู่ที่ 6 ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ได้มีคณะครูนักการภารโรงและทหารจากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์เข้าร่วมทำความสะอาดโรงอาหาร อาคารเรียนและซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดเสียหายพร้อมทั้งตัดหญ้าบริเวณสนามฟุตบอลรอบๆอาคารเนื่องจากโรงเรียนได้ปิดภาคเรียนมายาวนานทำให้ข้างโรงเรียนนั้นมีฝุ่นและหยากไย่ เกาะ เพื่อรองรับนักเรียนที่จะเปิดเทอมในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ทั้งนี้ทางโรงเรียนก็จะยังคงเปิดเรียนทางออนไลน์ออนแฮนด์ส่วนขั้นตอนของการเปิดเรียนนั้นก็ต้องรอทางคณะควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอนุญาตมาทางโรงเรียนก็จะได้จัดเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนที่โรงเรียนตามปกตินางสาวเพ็ญวิมลอารีทัศน์ดิษยาผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อทองวิทยาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าแนวทางที่จะต้อนรับนักเรียนที่จะมาเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นี้สพฐ.มีนโยบายเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยได้มีการเตรียมการ 6 มาตรการหลักๆและมาตรการเสริมอีก 7 มาตรการที่เข้มข้นหนักเลยนะ 6 มาตรการหลักก็คือตั้งจุดคัดกรองไว้ที่ด้านหน้าทางเข้าโรงเรียนจัดสถานที่ให้นักเรียนในเว้นระยะห่างในการจัดกิจกรรมต่างๆส่วนในเรื่องของอาหารกลางวันนั้นทางโรงเรียนก็จะจัดเตรียมเป็นข้าวกล่องไว้ให้นักเรียนต้นทุนอาจจะไม่เพียงพอแต่คุณครูก็จะทำเพื่อเน้นความปลอดภัยให้กับนักเรียนอย่างเช่นวันนี้ก็จะมีคุณครูได้มาช่วยกันจัดเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนและในส่วนการเตรียมความพร้อมของคุณครูทุกท่านก็จะได้รับวัคซีน 85% ของบุคลากรและในวันที่ 4 พฤศจิกายนนักเรียนมัธยมก็จะได้รับวัคซีนและเน้นย้ำให้นักเรียนหมั่นล้างมือบ่อยๆสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆอีกด้วย News24 นิราทิพย์ศรีรายงาน